นาอยู่ไกลมากเลย ไกลจ้ะ ป่ามัน หน้ารก ก็จะเป็นรกๆ จังซี่ล่ะ น้ำหนองสาน้อย สระน้อย ขุดเองจ้ะนี่ สระนี่ขุดเองกับมือ เลิก 3 เมตรสมัยตะกี้ ตอนนี้บ่ฮู้ว่ายังจักเมตร เพราะว่าหนีจากบ้านโดนแล้ว ขุดเอง ใส่มือขุดจ้ะ เอ้ย ใส่หมากจกขุด ขุดแล้วก็เอาอีหยังก่อ กุ้งกีเนาะ ตักขึ้นจ้ะ หามขึ้น เอาผ้า เอากระสอบปุ๋ยเนาะ กระสอบปุ๋ยจ้ะ กระสอบปุ๋ย สอบปุ๋ยตัก ตักดินหามขึ้นจ้ะ นาเจ้าของนี่กอไผ่แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มาปลูกตั้งแต่ซื้อนาใหม่ๆ นาจ้ะ นาเจ้าของนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ด บ่ได้อยู่บ้านจ้ะ บ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยจะเป็นนารกนิดนึง ทีนี้ก็มาอยู่บ้าน 6 เดือนก็มาปลูกมัน <coughs> ปลูกมันไว้สิดอก นาก็จะหกจ้ะ มีคนเฮ็ดเนาะ อันนี้มัน อุ้ย สวยงามตัวนี้แม่ มีอีกป่าหนึ่ง มีอยู่สามป่าจ้ะ ป่ามัน ป่านี้ก็สวยงามเนาะ พู้นสิขึ้นไปทางเทิงพุ้นจ้ะ จะนาอยู่ข้างเทิงบนหม่องหนึ่ง หม่องพุ้นมันจะมีป่าม่วง สิไปเก็บป่าม่วง แต่ว่ายางบ่ทันฮอดจ้ะ บ่ทันฮอดอยู่ ย่างเอามาคนเดียว มาคนเดียวจ้ะ แม่อยู่ข้างล่างพู้น อยู่นาใต้จ้ะ อยู่นาใต้ อันนี้ขึ้นมานาเทิง มีนาสามท่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งมันจ้ะ มาเบิ่งมัน มาเก็บบักม่วงนำ ม่วงสุก